ย่าบดแล้วบอกครับนี่
ยัง
ตัวบดได้นี่ และกี่ขี้กี่อะไรนะครับ
เรียบร้อยเอา
เรียบร้อยแล้วครับกี่ขี้ครับนี่
12
10อะไรนะครับ
2
12คลิกครับ แต่เช้าเลยเหมือนออกกำลังกาย
แล้วคนสว่าง
นะครับอันนี้แหละครับคล้ายๆสิ เอาสว่านมาตียังไงครับย่า
จะเอาตัวนี้ออก
เอาตัวนี้ออกแล้วเอาสว่านมือเขานี่บ่
ไฟฟ้าน่ะคือเข้าไป
เอามาสุบใส่ตัวนี้บ่ครับ
ใจจ้ะ
อ๋อมันแถมมาพร้อมบ่หรือว่า
บอกเขาต่างหากจ้ะเขากันเขา เห็นแม่หมุนเมียนะก็เลยหาวิธีการให้
โอ้แล้วเอาสว่านมา แล้วมันมีน็อตจิ้มตรงกลางนี้พอดีเหรอ สวัสดีครับซุกยู้ สตูดิโอ by ครูโตโต้ครับเช้านี้ที่บ้านรองกัดครับผมปกติแล้วผมไม่ใช่คนทานกาแฟนะครับพอมาเจอคุณย่านะครับ ได้กลิ่นหอมของเจ้ากาแฟเกรดพรีเมียมนะครับจากไหนนะครับคุณย่า ดอยช้างกาแฟดอยช้างนะครับผมเห็นซองแวบๆครับ นี่ครับอดไม่ได้ครับหอมเป็นพิเศษครับไม่เหมือนที่กินกาแฟป๋องเราก็เลยวันนี้มาเจอกับอุปกรณ์การทำด้วยนะครับ นี่ครับเขาเรียกว่าเจ้า Mokapot นะครับเรียกว่า Mokapot นะครับก็จะมีหลายรุ่นหลายไซส์นะครับตัวนี้ของบ้านลองกัดนะครับจะเป็น Bialetti นะครับมาจากอิตาลีของแท้เลยนะครับอดไม่ได้ที่ต้องลองครับผมไปดูอุปกรณ์กันเลยครับนี่คือ Mokapot ครับ cup 6ครับตัวนี้ cup อะไรครับคุณย่า
2ครับ
2 cup ครับผม ตัวนี้แหละครับคุณย่า
อันนั้น3ครับ
3 cup ครับผมนี่คือ Mokapot หรือว่า Moka Pot นั่นเองนะครับที่มาจากประเทศอิตาลีครับและเราก็มาเจอของแท้ด้วยนะครับยี่ห้อ Bialetti ครับ นะครับตัวที่ตั้งอยู่เตานะครับที่อยู่ใกล้ๆคุณย่าแอดนะครับจะเป็น6 cup นะครับของ Bialetti นะครับจากอิตาลีนะครับ
โอเค
นี่ครับคุณย่าแอด ได้กาแฟมาขึ้นมาแล้วนะครับนี่ครับจาก ถ้วย Mokapot นะครับยี่ห้อ Bialetti จากอิตาลีครับผม ปั่นกาแฟ ดอยช้างนะครับเกรดพรีเมียมคลาสสิกนะครับตัวนี้นะครับ ด้วยอุปกรณ์เครื่องบดกาแฟมือนะครับ ตั้งไว้ที่12คลิกนะครับความละเอียดค่อนข้างที่จะละเอียดกลางถึงสูงนะครับได้กาแฟมาแบบนี้ครับได้ครีมมาสวยงามครับ นี่ครับหม้อนี้ คุณยายแอดต้มไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะต้มหม้อต่อไปให้ดูนะครับส่วนหม้อที่คุณยายแอดถืออยู่นั้นเป็นหม้อ โรมาเนียนะครับจากโรมาเนียกี่ cup นะครับคุณย่า6 cup ครับผมซึ่ง cup เสมอกันเท่ากันกับตัวนี้ใช่ไหมครับครับอันเดียวกัน6 cup จะหม้อใหญ่ๆหน่อยครับ
ประกาศให้เท่ากันไหม
ครับผม
โอ้เดี๋ยวก่อนนะลูก แม่
ทานได้ประมาณกี่คนครับคุณย่า
ถ้าคนไทยก็ประมาณ2คน
ประมาณ2คนนะครับ6 cup สำหรับถ้วย6 cup
คนไทยจะกินประมาณ3ครับ
ครับผม Bialetti ตัวนี้3 cup นะครับ ส่วน Bialetti ตัวนี้2 cup นะครับ ส่วนที่แถวบ้านลองกัสนะครับเป็นปาต้องโกการบินไทยนะครับ จะเป็นชนิดเดียวกันที่เสิร์ฟบนเครื่องบินส่วนมากจะเห็นที่สายการบินการบินไทยนะครับบินระหว่างประเทศนะครับ แล้วก็มีน้ำผึ้งครับผม แล้วก็มีเตาต้มครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฟิลเตอร์นะครับตัวกรองนะครับ มาแล้วครับลองดูโรมาเนียกันครับ เกจิครับผู้รู้ในเมืองไทยเยอะแยะมากมายนะครับแต่ผมเพิ่งเจอครั้งแรกในชีวิตครับนี่ครับ ถ้าใครยังไม่เคยเจอหรือสัมผัส Mokapot ตัวนี้นะครับก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ข้างล่างเป็นหม้อต้มนะครับเติมน้ำลงไปแล้วก็มีตัวกรองวางกาแฟนะครับวางไว้แล้วก็ น้ำกาแฟจะขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะครับส่วนตอนนี้มันยังไม่มีอะไรนะครับ น้ำกาแฟจะไหลมาจากความดันความร้อนนะครับไม่มีที่ไปมันก็จะดันมาตรงถ้วยข้างบนนะครับแล้วก็พร้อมทานใครที่ว่าชอบกินสดๆก็กินได้เลยใครชอบผสมนมน้ำตาลเชื่อมน้ำผึ้งมะนาวอย่างนี้ก็ตามใจชอบนะครับนี่ครับเรารอสักครู่ครับเช้านี้อากาศดีครับออกค่อนข้างที่จะหนาวๆนิดนึงนะครับเหมาะสำหรับทานกาแฟมากเลยครับ นี่คือถ้วย Mokapot จากโรมาเนียครับมีหลายประเทศด้วยกันนะครับหลักๆก็จะเห็น Bialetti จากอิตาลีนะครับแล้วก็โรมาเนียแล้วก็จีนครับผม เรามาดู Mokapot ของโรมาเนียนะครับว่าจะขึ้น crema สวยงามแค่ไหนและกาแฟสีสันจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ
กินมอคค่ากินคาปูชิโน่ก็ใช้หม้อนั้น
หม้อไหนครับคุณย่า
หม้อตัวนี้มันจะมีตัวที่ใส่นมแล้วก็จะตีฟองให้เราได้เรียบร้อยเลยนี่
ตัวนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ว้าว
น่ารักไหมครับ
ไหนๆครับคุณย่า ถ้าใครกินอะไรนะครับคุณย่า
กินมอคค่า
กินมอคค่า
ชิโน่
คาปูชิโน่ซึ่งมีส่วนผสมของนม
นมใช่มันจะใส่นมลงไปในหม้อต้มได้เลย
ครับผม เราจะใส่นมในหม้อต้มตรงนี้ได้เลยนะครับ ครับผม แล้วก็ตีมาเป็นฟองได้เลยเหรอครับ
นี่จะเป็นตัวปรับว่าจะเป็นมอคค่าหรือคาปูชิโน่แล้วก็ดึงปรับตัวนี้ขึ้นมาเอามันก็จะตีฟองมาให้เราเวลามันเดือดเสร็จ
โอ้ยงั้นผมไม่ลองตัวนี้แล้วครับผมไม่ลองเจ้าตัวนี้ละเดี๋ยวผมจะลองเจ้าตัวนี้ครับ มีหน้าผมเปิดดูเอ๊ะทำไมมันมีกลไกเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ตรงกลางนะครับตัวนี้คือเครื่องตีฟองนมได้ด้วยเลยนะครับในตัวเลยนะครับมาลองตัวนี้กันนะครับ นี่ครับนี่ครับ
ดึงขึ้น
ครับดึงขึ้นนะครับลักษณะเป็นกลไก mechanic อยู่นิดนึงนะครับ ทำด้วยเหล็กบ้างพลาสติกไฟเบอร์บ้างนะครับอยู่ข้างในตีฟองนมได้เลยนะครับสำหรับมอคค่ากับคาปูชิโน่นะครับกาแฟประเภทผสมนมนะครับ ก็จะไม่เหมือนเอสเปรสโซ่
ไม่ใช่เป็นที่กับ
อเมริกาโน่นะครับตัวนั้นไม่ต้องผสมนมนะครับ มาแล้วครับใกล้มาแล้วครับ มาแล้วครับความสดชื่นของเราเริ่มไหลมาแล้วครับนี่ครับ กลิ่นหอมมากเลยครับท่านผู้ชมครับ กลิ่นกาแฟออกมาได้หอมมากครับ นี่แหละครับเสน่ห์ของเจ้าตัว Mokapot ครับอุปกรณ์ทำกาแฟหม้อต้มแรงดันนะครับ โอ้ crema ออกมาสวยนะครับคุณย่า
ใช้ได้อยู่
ครับผมใช้ได้นะครับสำหรับหม้อโรมาเนียนะครับ ฝรั่งมังค่าเขาชอบชื่นชอบในการกินกาแฟที่ไม่ต้องผสมอะไรนะครับ นี่ครับส่วนมากก็กินแบบนี้ก็มีหลายคนหลายท่านนะครับและอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่ากาแฟ drip นะครับก็ drip ปุ๊บ ผ่านน้ำร้อนปุ๊บก็กินได้เลยนะครับไม่ต้องผสมนะครับส่วนมาถึงพี่ไทยเรานะครับดัดแปลงหน่อยนะครับก็ผสมนมผสมความหวานนะครับตาม รสชาติ ที่ชื่นชอบของแต่ละประเทศนะครับ สวยงามครับมาแบบช้าๆครับ มารอดูช่วงท้ายๆนะครับอาจจะมีการพุ่งหน่อยแต่ผมดูแล้วลักษณะน่าจะ ละเมียดละไมนะครับไหลมาได้สวยงามนะครับ มีการควบคุมด้วยการยกขึ้นบ้างนะครับถ้ามันสัมผัสความร้อนเยอะเกินไปนะครับ6ครับ Mokapot โรมาเนียครับ น้ำกาแฟไหลมาได้สวยงามครับ crema ขึ้นมาสวยจริงๆครับ crema สวยกว่าเจ้า Bialetti เนาะคุณย่าเนาะ
คิดว่าเยอะกว่า
ครับผม crema เยอะกว่านะครับสำหรับคนไหนที่ชอบ crema นะครับ
ยี่ห้อนี้เขาไม่ดังแต่เขาก็มีชื่อเสียง
ครับผม
อันนี้มันดังตรงที่ว่าเขาทำมาก่อนแต่เจ้าแรก
อ๋อเป็นเจ้าแรกนะครับ Bialetti เนี่ยเจ้าแรกนะครับไอติติเนี่ยครับ นี่ครับผมโรมาเนียครับพุ่งไม่แรงพุ่งนิ่มๆนะครับน่าจะเกิดจากคุณย่ายกขึ้นเพื่อควบคุม ไม่ให้มัน ทะลุทะลวงนะครับไม่งั้นมันพุ่งนะครับนี่ครับได้แล้วครับ crema ออกมาสวยงามครับเทียบกับเจ้า Bialetti ลองดูนะครับ battle กันเลยครับนี่
เธอ งั้นเดี๋ยวสักครู่
สักครู่นะครับเราจะทำเจ้าตัวคาปูชิโน่หรือมอคค่ากันนะครับ
กะถ้าเกิดจะกินประมาณ100ก็จะได้ปริมาณก็สักพอวางเหลือสัก90 ซีซี ถ้าไม่พอพี่โต้ได้บทใหม่เลย
ครับผมได้ครับ
<laughs> ไม่ได้ชั่งนะคะใช้การกะเอา
ครับผมไม่ได้ชั่งครับผม ก็ประมาณเองได้เนาะย่าเนาะ
ได้ค่ะชงไปชงมาก็จะกะเองได้ว่าประมาณไหน
ครับผม ครับผม อันนี้ผมไม่ได้บอกถึงเรื่องรายละเอียดนะครับ
<laughs>
ก็ ดูวิธีการทำคร่าวๆก่อนนะครับส่วนผสมที่ลงตัวและวิธีมี ยูทูบเบอร์หลายท่านนะครับที่เป็นเกจิกาแฟทำไว้เยอะนะครับ เปิดไปดูได้นะครับส่วนของเรามาดูหม้อแต่ละประเภทเฉยๆครับว่าจากโรมาเนียจากอิตาลีนะครับและก็เจ้า Bialetti ตัวนี้จากอิตาลีที่สามารถตีฟองนมได้เองด้วยนะครับ
เล่นแล้วก็จะติดจะอยากได้ตัวนั้นตัวนี้มา
ครับผมใช่ครับ
ยาเล่นอยู่แป๊บเดียวมา4 ใบแล้ว
4 ใบ ตัวนี้สนนราคาคร่าวๆประมาณเท่าไหร่ครับยาตัวตีฟองนมได้ด้วยนี่ครับ
โอ้อันนี้ราคา ประมาณ229 5,300อาทิตย์ละ 3
2,900 ประมาณ 3,000 นะครับสำหรับตัวตีฟองนม Bialetti ตัวนี้นะครับและตัวเจ้าโรมาเนียล่ะครับคุณย่า
โรมาเนีย เท่าไหร่เนาะ
ประมาณคร่าวๆย่า
2,700
2,700 แล้ว Bialetti เหรอครับย่า
เวลาติดตัวนั้นซื้อมาราคาพิเศษอยู่ที่ 1,800
1,800 นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็สั่งได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปหรือว่า
ใช่อินเทอร์เน็ตทั่วไปค่ะ
ครับผม สนนราคาอยู่ประมาณ 1,000 2,000 3,000 นะครับ
ประมาณนี้ใช่
แล้วแต่รุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับ และตัวเจ้าบดมือล่ะครับย่า
บดมือตัวนี้อยู่ที่ 2,450 บาท
แพงกว่าหม้อต้มอีกนะครับ
แพงกว่าค่ะ
เมื่อยมือแล้วก็ยังแพงกว่านะครับ
อันนี้เฟืองมันใหญ่มันจะบดง่ายมันจะมีตัวเฟืองเล็กก็ถูกกว่านี้แต่ว่ามันก็จะเมื่อยเนาะ
อ๋อครับ ครับผมใช่
ย่าใช้มือบดไง
ครับ
แต่จะเทนมใส่กาแฟนะคะ
คุณย่ามาปลูกต้นไม้
ค่ะลูกขา
นี่ครับหลังจากที่เราบรรจุกาแฟเข้าไปแล้วก็เราจะเติมนมครับ
ได้เลยค่ะ จะเติมนมเข้าไปก็เติมมันก็ต้มเต็มขีดของเขาเลยข้างใน ถ้าชอบเข้มข้นมากก็ตักมานิดนึงก็ได้
นี่ครับผมประมาณนี้นะครับ
เสร็จ โอ้ต้องดึง ตรงนี้ขึ้นมาก่อน
ครับ นี่ครับกลไกเป็นเทคนิคดึงตัวนี้ขึ้นมานะครับดึงขึ้นมาสุดแล้วก็ปิดฝา
ตั้งไป
แล้วก็
ดูความตื่นเต้น
ตั้งใส่หม้อนะครับ ใช้ไฟประมาณไหนครับคุณย่า
ไฟ กลาง
ไฟกลางถึง
ก่อน
กลางนะครับ
แล้วพอเขาเริ่มมีน้ำไหลกาแฟแล้วมาแล้วคือก็ค่อยลดไฟ
ครับผมนี่ครับไฟประมาณกลางๆถึงบ่ายโมงนะครับพูดง่ายๆเที่ยงถึงบ่ายโมงนะครับ เห็นสว่านแวบๆไหมครับนี่ครับ สักครู่นะครับเดี๋ยวรองกัสจะมาปั่นกาแฟ
เริ่
ด้วยสว่านบอสกันมาแล้วครับ
มแล้วค่ะเริ่ม
เริ่มแล้วครับเร็วนะครับตัวนี้เนาะ มาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ กาแฟเริ่มไหลมาแล้วครับโอ้โหตื่นเต้นจังเลยครับ ดันมา ผสมกับ ตัวนมนะครับ กระเด็นไหมครับนี่ยะ
ไม่เลย
ไม่นะครับ
ก็จะล้นหม้อถ้าใส่นมเยอะก็จะล้น
ก็จะล้นหม้อ ตัวนี้กี่ครับนะครับคุณย่า
2 คัพ
2 ครับนะครับ
แต่ตัวเขาใหญ่มากใหญ่กว่า6 คัพอีกนะ
ครับผม ไอ้คำว่าครับนี่คืออะไรครับย่า
ขนาดการกินแต่เขาฝรั่งเขาคัพก็ประมาณ30 ซีซีไม่เกิน 50 ซีซีแต่คนไทยฝรั่งเขาจะกินแค่นั้นนะแต่ว่าคนไทยจะกินเยอะไงเราเฉลี่ยคนหนึ่งประมาณ3
ครับผม
คัพ
อ๋อ
เพราะนั้นไอ้หม้อ3 คัพเราไว้นั้นนะคือต้มกินได้คนเดียวจบ
3 ครับกินคนเดียว
ใช่เขาถ้าเป็นคนไทยเรียบร้อย
แต่ถ้าเป็นฝรั่งกิน
เขาจะกินได้3 คัพก็3 คนของเขา โอเคนี่แหละไปละเรียบร้อย
นี่นะครับเรียบร้อยนะครับ นี่คือคาปูชิโน่หรือว่ามอคค่า
คาปูชิโน่
คาปูชิโน่นะครับตีเป็นคาปูชิโน่ที่นี้เราจะไป
จบแล้วค่ะ
จบแล้วนะครับเราจะไปผสมกันครับ
ผสมก็รอ
เราจะกินอะไรยังไงกันแต่วันนี้ผมขอย่าเป็นอเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาวนะครับเดี๋ยวผมไปเตรียมมะนาวก่อน นะครับช่วงที่ไปเตรียมมะนาวนี่ผมจะมาดูลองกัดตีกาแฟ
ค่ะ
นะครับต้องเสียกาแฟคุณย่าไปเพื่อให้ลองกัดตีกาแฟโชว์หน่อยนะครับ
นม
นี่ครับคือคาปูชิโน่สำหรับคนกินร้อนนะครับ แต่ถ้าคนกินเย็นก็ไปใส่
ก็ไปใส่
น้ำตาลน้ำเชื่อมใช่ไหมครับคุณย่าแล้วก็ใส่น้ำแข็งนะครับแต่วันนี้ผมจะกินอเมริกาโน่เย็น น้ำผึ้งมะนาวกันนะครับโดยใช้กาแฟนี้ตัวนี้แหละใช่ไหมครับคุณย่ากาแฟที่ย่าต้มไว้แล้วเนาะโอเคนะครับอ่ะช่วงนี้เราไปดูการตีกาแฟแบบสุดยอดเกจิจากรองกัตนะครับ
เอายัง
อะไรครับผม
เอาเลยนะต้องมีคนช่วยจับคนช่วยจับ
นี่ครับการตีกาแฟแบบรองกัตครับ ขอดูเครื่องมือหนะครับ
นี่ครับสว่านเลยครับสว่าน
สว่านบอสนะครับสำหรับใครมีสว่านบอสแล้วก็เปลี่ยน
เปลี่ยนหัวครับเป็น
หัวเป็นประแจบล็อกนะครับเป็นหกเหลี่ยมห้าเหลี่ยมแปดเหลี่ยมอะไรก็ว่ากันไปนะครับนี่ครับผมก็ไม่ถนัดเรื่องเครื่องมือนะครับแล้วเราก็จะมาเติมกาแฟ ครับผมจากดอยช้างเกรดพรีเมียมนะครับ กาแฟคั่วลืมถามคุณย่านะครับมีกาแฟคั่วเข้มระดับไหนครับ
กลางค่ะ
กลางนะครับผมนี่ก็เกจินะครับผมหมอเมย์นะครับ
มีชอบกินกลาง
เป็นกาแฟคั่วกลางนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
นี่ครับก็เติมกาแฟเข้าไป ในเครื่องบดมือนะครับแต่เราไม่บดมือสังเกตได้ว่าเดือยมันจะเป็น หกเหลี่ยมนะครับ
เป็นหกเหลี่ยม
มันเป็นหกเหลี่ยมนี่ครับ
เดือยนี้หกเหลี่ยมนะครับ
ครับผมเป็นหกเหลี่ยม
แล้วเราก็ไป
แล้วก็เราก็มีบล็อกพวกนี้หกเหลี่ยมทั่วไปนะครับตามเครื่องไม้เครื่องมือที่อยู่ในกล่องแบบนี้นะครับ
อันนี้นะครับ เราก็เทียบกันดูนะครับว่า
ครับเทียบกันดูครับ
ได้พอดี
โอ้ใส่ได้พอดีครับ
มันมีหลายเบอร์ที่เป็นเบอร์6
ครับ เบอร์6ครับ
อันอื่นอาจจะเป็นเบอร์อื่น
ครับผม
จำนะครับ
แล้วก็บรรจุใส่เครื่องสว่านกระแทกครับเครื่องสว่านนี้ก็สามารถปรับกระแทกหรือสว่านธรรมดาได้
ต้องกระแทกด้วยครับ
ครับผม
เขย่า เข้ากัน
ดูแล้วโอ้โหดูแล้วซาดิสยังไงไม่รู้ครับอ่ะ ลองดูช้าๆนะครับ
โอเคนะครับ ค่อยๆทำ แต่ถ้าเรารีบ
โอ้เม็ดครับ
ได้ไหม
ไปเลยค่ะต่อไม่หมด
มีผู้เล็ดลอด
เบาๆค่ะโอเคค่อยๆไป
มีผู้ต้องหาหนีครับ มีผู้ต้องหากระโดดไปแล้วครับ แต่ถือว่าไม่กระโดดเยอะนะครับไม่กระเด็นเยอะ แต่ผมดูแล้วผัวเมียคู่นี้ซาดิสมากเลยครับกินกาแฟด้วยบอสนะครับ
ไม่ใส่ชงมือไม่เอามือปั่น
ครับผม
อ่ะฟรีแล้วอ่ะหมดแล้ว
ฟรีแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับโอ้โห
แม่จะเหนื่อยหาวิธีการ
ครับขอเสียงปรบมือให้รองกัดกับหมอเมย์โอ้โห เอาขอดูผลงานหน่อยครับคุณหมอเมย์ ดูผลงานเลย คู่สร้างคู่สมครับ
ปั่นให้กระจุยกระจาย
นี่ก็จะได้ออกมาเป็น
นี่ครับครอบครัวกาแฟตัวยงครับ ชาตินี้จะไม่ทานข้าวกันเลยครับจะทานกาแฟกันอย่างเดียวครับ ดูครับโอ้โหละมุนละไมนะครับได้ผงกาแฟออกมานี่ครับแล้วก็ปั่นไว้ได้นะครับเที่ยงมาแล้วก็โซโล่ได้แต่เก็บไว้หลายวันความหอมของกาแฟก็จะลดน้อยหายลงไปนะครับ
ควรจะบดแล้วก็ชงเลย
ครับควรจะบดแล้วก็ชงเลยนะครับ ตามสไตล์การกินกาแฟนะครับ ถ้าบดมือก็จะเป็นยังไงครับคุณหมอเมย์ถ้าบดมือก็ใส่กาแฟเข้าไปก็หมุนหมุนหมุนนะครับ เมื่อกี้ผมลองมาแล้วครับโอ้โหไม่ธรรมดาครับก็จะได้กาแฟแต่ละถ้วยนะครับโอเค ขอบคุณมือสังหารครับ
เดี๋ยวลอง
ครับผม
บาเลสต้าเมย์นะคะชง
ช่วยได้เยอะครับ
เดี๋ยวไปอาบน้ำละ
ไปครับทีนี้ผมจะไปลองชงอเมริกาโน่เย็นน้ำผึ้งมะนาวกันนะครับ เตรียมมะนาวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาครับผมจะมามั่วให้ดูนะครับกับอเมริกาโน่เย็นน้ำผึ้งมะนาวนะครับ ชอบหวานชอบไม่หวานชอบเปรี้ยวชอบไม่เปรี้ยวดีไซน์ได้เลยนะครับนี่ผมใส่น้ำผึ้งไปก่อนครับ นี่ครับให้นางเอกของเราก่อนครับ นี่ครับ ผู้กำกับประจำกองครับ คุณหมอเพลง โอเคครับ โอเคครับผมได้ นี่ครับของคุณหมอเพลงผมได้น้ำผึ้งแล้วนะครับแล้วผมก็เติมน้ำมะนาวที่บีบไปแล้วนะครับลงไป
อยากรู้ว่ามันจะเป็นรสชาติยังไง
สักเล็กน้อยนะครับผมชอบค่อนข้างหวานหน่อยนิดนึงก็
อิว
เพิ่ม น้ำผึ้งสักหน่อยนะครับน้ำผึ้งเดือน5นะครับของแท้ นะครับนี่ครับ ใส่น้ำมะนาวลงไปแล้วก็ ผสมน้ำเปล่าลงไปเลยครับน้ำสะอาดนะครับ แล้วก็ตีครับตี เยอะไปหรือเปล่าครับถ้าเยอะก็ใส่น้อยๆนะครับกะแก้วเอาครับนี่ครับผมเตรียมแก้วใส่น้ำแข็งไว้แล้วนะครับ ก็เป็นแก้วเก่านะครับที่ไปซื้อจากร้านกาแฟนะครับก็เอามาใช้ได้ครับเก็บไว้นะครับอย่าเพิ่งทิ้งนะครับขยะล้นโลกนะครับช่วยกันนะครับลดโลกร้อนนะครับ ได้อย่างนี้แล้วก็ เทใส่ แก้วน้ำแข็งนะครับ สัก ค่อนแก้วนะครับ ประมาณนี้นะครับผมจะใช้กาแฟที่ต้มจากหม้อต้มของโรมาเนียนะครับ ตัวนี้ครับเทลงไปบนแก้วที่เราเตรียมไว้นี่ครับผม เรียบร้อยครับผม อเมริกาโน่เย็นน้ำผึ้งมะนาวครับลองรสชาติกันดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมคลิปนี้กาแฟ Mokapot ที่บ้านรองกัดรัตนเมธาโกศลขอบพระคุณนะครับผมขอให้มีความสุขทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ